แห่เป็นห่วงพระเอกชื่อดังเป็นลมคากองละครสามรอบเพราะว่าเหตุนี้ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะทุกคน แม้กระทั่งพระเอกชื่อดังที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ร่างกายแข็งแรง ยังเป็นลมในวันที่อากาศร้อนจัด อย่างนิววงศกร ที่ได้เตือนเป็นอุทาหรณ์เตือนแฟนคลับผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยโพสต์เผยนาทีที่เป็นลมขณะถ่ายละคร พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดดูแลตัวเองดีๆนะครับ เหตุการณ์นี้ผ่านมาหลายวันแล้ว ตอนนี้ผมปกติดี ย้อนไปวันนั้นเนี่ยเป็นวันออกกองถ่ายในวันที่อากาศร้อนจัด เป็นลมไปสามรอบ โชคดีที่พี่อ่ำเนี่ยช่วยรับทัน วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะรีบนำตัวมาส่งโรงพยาบาล ก็คือผู้ป่วยที่มีอาการเนี่ยควรจะรีบหลบแดด ย้ายมาอยู่ในที่ร่ม ถอดเสื้อคลุมที่ไม่จำเป็นออก ทำให้ร่างกายเย็นด้วยกับวิธีต่างๆ อย่างเช่นรดตัวด้วยกับน้ำเย็น หรือว่าล้างตัวเช็ดตัวด้วยกับน้ำเย็น โดยเฉพาะบริเวณหลังคอ ข้อพับ แล้วก็ขาหนีบ เป่าพัดลมที่มีไอน้ำเย็น เปิดแอร์ ดื่มน้ำ แล้วก็น้ำเกลือแร่ให้มากๆ ไม่ให้ร่างกายขาดน้ำนะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ร่างกายสูญเสียเกลือแร่ แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด